วันนี้เป็นเมนูปลานะครับ ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ วันนี้จะทำปลาช่อนผัดขิงนะครับ เรามาดูวิธีทำนะครับว่าผัดอย่างไรให้ออกมาน่าทานแบบนี้นะครับ ผมไม่ยากครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูอร่อยๆทานอีกแล้วนะครับ ผมก็เป็นเมนูปลาช่อนนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูปลาช่อนผัดขิงนะครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีปลาช่อนนะครับปลาช่อนนี่ก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้น้ำเกลือล้างนะครับปลาช่อนส่วนมากก็จะมีเมือกเยอะนะครับ ผมเราก็ล้างหลายๆน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีขิงซอยนะครับ ขึ้นช่ายกระเทียมพริกสีแดงสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูด้วยนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็มาทอดปลากันก่อนครับ ก่อนจะลงทอดนะครับ ก็ต้องให้น้ำมันร้อนจัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวปลาของเราจะติดกระทะนะครับ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะครับ ทอดจนกว่าด้านล่างของปลาจะเหลืองล่อนออกจากกระทะนะครับผมแล้วค่อยกลับนะครับ ถ้าปลายังไม่เหลืองเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับผมเดี๋ยวปลาจะติดกระทะได้ครับ พอทอดปลาเหลืองทั้งสองแถบนะครับ เราก็ตักออกมาพักเอาไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไป เตรียมของนะครับที่จะมาผัดขิงกันก่อนนะครับ เนี่ยครับทอดปลาเหลืองประมาณนี้นะครับกำลังสวยเลยครับ เสร็จแล้วครับเราก็มาลงมือผัดกันเลยครับ เริ่มด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ ลงไปเจียวให้หอมก่อนครับ ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับ น้ำมันหอยนะครับหรือว่าซอสหอยนางรมนะครับก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหรือว่าใส่ตามความชอบก็ได้นะครับ ต่อไปก็ซีอิ๊วขาวครับก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหรือว่าถ้าชอบเค็มมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้นะครับถ้าไม่ชอบเค็มก็ลดลงได้ตามความชอบนะครับ ต่อไปก็มาใส่ขิงซอยนะครับผมขิงซอยนี่เราก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาผัดนะครับ เห็ดหูหนูครับใส่ลงไปได้เลยครับล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิมสักหน่อยนะครับว่ารสชาติได้ตามต้องการหรือยังครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนิดนึงนะครับแค่ปลายช้อนจะช่วยให้รสชาติผัดขิงของเรากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ รสชาติได้ที่แล้วเราก็นำปลาช่อนทอดลงไปผัดเลยครับ คราวนี้ก็ใส่พริกลงไปนะครับพริกชี้ฟ้าเขียวพริกแดงจินดาครับ ปิดท้ายด้วยใบขึ้นช่ายนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ เมนูนี้เดี๋ยวต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานสองจานนะครับวันนี้จัดสองจานไปเลยนะครับผม น่าทานมากๆเลยครับ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับปลาช่อนผัดขิงนะครับเมนูเพื่อสุขภาพของเราในวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านลองไปทำตามกันนะครับผมทำทานได้นะครับเมนูเพื่อสุขภาพทำง่ายๆนะครับผมขั้นตอนก็บอกอย่างละเอียดนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ